สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเบาะ sonic นะครับ ปาดบางจนถึงพลาสติกนะครับ sonic ตัวเก่านะครับ ตัวแรก ตรงนี้จะเป็นฝาครอบน้ำมันนะครับ ปาดจนบางนะครับ ลูกค้าต้องการให้เสริมนะครับ แล้วก็เสริมเรียบร้อยนะครับ เป็นทรงเดิมสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ หุ้มหนังเลดเดอร์อิสระ เย็บด้ายแดง เป็นหนังยอดฮิตนะครับ ของวัยรุ่นณตอนนี้นะครับ งานเบาะก็มีให้ทำทุกวันนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเบาะเดิมๆซ้ำๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ตัวนี้ sonic ก็นานแล้วไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยลงให้ชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ